สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม crazykornoni นะครับอยู่กับ Crystal Knights นะครับมีภาษาไทยด้วย นะครับผมไปฮะ โอเคครับเข้ามาแล้วก็ จะตกๆประมาณนี้ นะครับผม นี่ <coughs> ซูมเข้าไป นะฮะก็เป็น เกมแนวไหนเนี่ยสักอย่างหนึ่งนะครับผมเลือกเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับผมแล้วก็ มาที่ ด่านตรงนี้อ๋อเป็นเกมแนวนี้ Idle นะครับ Idle ชัวร์ นี่ครับทุ่งคริสตัลไม่ใช่ ป่ากลืนกลินนะครับผมเนี่ยเราก็ลุยด่านแบบนี้นะครับผมจัดทีม หรืออะไรยังไงก็ได้นะครับตรงนี้ <coughs> เนี่ยก็ ติ๊กจัดทีมลงไป ปึ้ง แบบนี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้เราจะใส่ได้แค่6ตัวละครด้วยกันนะครับผมก็รอ อัปเกรด รอไปเรื่อยๆนะครับรอพันด่านก่อนอาจจะใส่ได้เพิ่มอีกนะครับผมเข้าไปเลยครับผม ประมาณนี้ <coughs> นี่ฮะ ตกนิดนึงไม่นิดละ ฟาดมันลูกนั่นแหละ นั่นแหละฟาดมัน เครื่องกืดก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาฟาดมันสู้มันนั่นแหละนั่นแหละ นะฮะระหว่างนี้ครับผมก็ ไปที่ฮีโร่นะครับผม เราสามารถเพิ่มเลเวลได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจัดสูงสุดเลยแล้วกันนะครับผม เลเวล50สูงสุดไปเลยนะฮะ ประมาณนี้อันนี้คือตายหมดนะครับผม นะฮะ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่ เอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับผมมาเอาใหม่ครับผมลุยใหม่ อัพเลเวลมาแล้วเว้ยมาดีมาดีเวล50เว้ย นะฮะนี่มีสติ๊กเกอร์ จ้าเข้าให้หนึ่งทีแล้วผมปรับแบบใกล้ๆ ซูมถึงรูขุมขน นะฮะ ประมาณนี้กำลังดีนะผมเนี่ยฮะแล้วก็กด quest ตรงนี้ครับผมก็คือมันจะ ได้ของรางวัลนะ run quest ไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือมันจะเป็นการปรับแบบ ให้เล่นเขาเรียกนะให้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าใครอยากผ่านด่านก็กดตรงนี้ฮะ มันจะฟันมันจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆเลยนะครับผม จนกว่า จะสู้ไม่ได้นะมันก็จะตาย <laughs> ในที่สุด นะครับนะประมาณนี้นะผมอันนี้อัญเชิญนิดนึงนะผม ทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับผมก็อัญเชิญ ฮีโร่นะครับ แบบนี้ได้เลย เป็นไงได้มาแล้วครับอิงกฤษ นะฮะพี่เกฟนะแล้วนั้นก็เป็นเศษนะ <laughs> ประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นแนว Idle ใช่ไหมครับก็เราก็ระหว่างนี้ครับก็ทำการ อัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่เลยแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นกิลเนาะ เอาไม่ใช่นี่หว่า เป็นการอัปเกรดเนี่ยครับอัปเกรดเลย10 10 10 10แบบนี้ฮะจนตังหมดโตนะครับผมแล้วก็ด้านล่างครับเป็น เนี่ยได้ตังค์เยอะก่อน 12% ผมกดตรงนี้เลยดีกว่า นะครับในตังค์ 50% นะแล้วก็ EXP ได้รับ โอเค 20% ไป นะครับก็อันนี้เป็นการปรับบาร์ นั่นแหละความเก่งทั้งทีม นะครับก็เดี๋ยวจะมีขั้นสูงขั้นเสริมอะไรด้วย นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นจดหมายนะตามสูตร ทริงแบบนี้ นะครับแล้วก็ร้านค้านะครับผมกระตุกละ ประมาณนี้นะผมมีร้านค้าที่เอาไว้ก็ฟรีด้วยแล้วก็ดู โฆษณาด้วยนะครับเพื่อที่จะรับของก็มารับกันด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้ฮะ อัญเชิญก็จะมีอัญเชิญสรรสร้างอัญเชิญเลือกสรรก็สามารถเลือกตัวละครได้แหละนะครับน่าจะประมาณนั้น นะฮะ นะครับผมโอเคครับผมร้านค้าอัญเชิญสารนุกรม ครับก็ประมาณนี้เป็นการรวบรวมของรวบรวมตัวละคร อาณาจักรชายาคืออะไร อ๋อเป็น แยกอาณาจักรนะครับผม ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ปึ๊บ ฮีโร่เนาะ สามารถกดนี่เลยแล้วก็อัปเกรดได้เลยนะมีอัปเกรดอะไรบ้างนะผม skill ได้ไหม skill ก็มี นะฮะเนี่ยอัปเกรดไปได้เลยนะครับผม จนกว่าจะไม่ได้ก็ไปอัพตัวละครอื่นๆต่อไป นะครับ นะฮะโอเคประมาณนี้ ไม่ได้เก็บของทุ่ง dungeon มี dungeon ให้เล่นด้วย นะครับผม ลองเข้ากันดูไหมครับ เห็นแปลงนิดนึงนะครับผมเพราะว่า เอาทีมที่ดีที่สุดลงไป เลือกอัตโนมัติไปเลยชึ้ง เขาจะเอาทีมที่ดีที่สุด ลงไปให้นะครับ จัดเสร็จเรียบร้อยก็เข้าครับผมไปฮะ ลุย dungeon กันดีกว่านะครับผมว่ามัน รับของวันอะไรยังไงบ้างแล้วนี้ก็มีบอกแหละ dungeon แบบนี้ auto ก็มีนะปล่อยชิวๆ เหมือนเดิมนะครับ มาดิมาดิ นี่ยังมีแดดดรอปเลยนะ นะครับ สู้มาลูก ฟันยับ ก็ประมาณนี้นะครับ dungeon นะ นะครับผม เฮ้ยจะจบแล้วจะจบแล้วช่างมัน สู้มันจะจบแล้ว ฟาดฟันฟาดฟัน ฟาดฟันไปเรื่อยๆนะครับ หุ่นวันเดย์หุ่นวันเดย์ ยังไง เรียบร้อยนะผม ตัดมาด้านหน้านะครับ ก็ลุยด่านต่อครับผมนี่ไปด่านที่ 23 แล้วนะครับผม ก็จริงๆก็ปล่อยแล้วก็แบบ ประหยัดแบบพลังงานแบบนี้ได้เลยนะมันก็จะอื้อๆมึนๆนะครับ แล้วก็ปิดเสียงเอา นะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับผมโอเค ก็นอกนั้นจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เป็นภารกิจนะเหมือนเกมอื่นๆทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นพวกอันนี้นะคล้ายๆ Battle Pass นะครับ ตั้งค่านะครับก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรเลย นะครับ โอเคครับผมก็ วันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Crystal Knights นะครับก็จะประมาณนี้ แนว Idle นะครับผม โอเคครับผมไปละเดี๋ยวเจอกันครับผม บาย